คางกุ้งทอดกรอบจ้ะกำลังทำคางกุ้งทอดกรอบ ให้ดูว่าทอดสดใหม่นะคะ ใหม่ๆสดๆจ้า วิธีทำบอกไว้ในคลิปก่อนนะคะ เครื่องปรุงและวิธีทำบอกไว้ในคลิปก่อนแล้วนะคะ สามารถเลื่อนดูได้นะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้มีจะบอกแจ้งไว้แล้วนะคะ อันนี้ลงให้ดูว่าทอดใหม่ๆ กรอบๆอร่อยอร่อยนะจ๊ะนะจ๊ะ รอสักครู่